แฟชั่นบันลือโลก เห็นได้ชัดทุกคนต้องจ่ายตังค์นะคะ ยกเว้นพี่ฟิล์มขึ้นฟรีส่วนสูงมาก
อย่างเรามันแบบไหนดีวะที่เราจะดูตัวสูงขึ้น
พี่คะหนูอยากรู้ว่าช่วงขาพี่กี่คืบคะ
เอางี้ถอดรองเท้าแล้วลองนั่งเหมือนเขาอะ
เท่ากัน
ช่วงแรกๆทำผมหนักมากสเปรย์ทั้งสเปรย์ทั้ง
คือใส่อิฐใส่ปูน
พอเขาแต่งเสร็จอะดูกระจกน้ำตาจะไหลอะ
และภารกิจบันลือโลกของเราวันนี้คือ
ให้ทำอะไรให้แต่งตัวเป็นเจ้าหญิงเหรอ
ใช่แล้วเดี๋ยวเราสามคนจะเป็นเจ้าหญิงแล้วอีนั่นเป็นเจ้าชายกบ
อบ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 
จริงไหมเนี่ยน้องจะได้เป็นเจ้าหญิงเหรอคะ